สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม Hey Makie นะครับ วันนี้ มีโอกาสได้มาตีเหยื่อปลอมในกล้องครับ เหยื่อแต่ใจจะเป็น วีเบสนะครับผม เบอร์เดียวทำการไว้แล้วครับตัวนี้ ปลาเก๋า ครับ ใส่มาไงครับ เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับผม ร่องตีจับอยู่
ก็เติบเลย ล่อเลยทีนี้
ดูนะครับท่านผู้ชม
มันโดนเกิน คนตกมาอีกแล้ว อะไรอย่างงี้
เอาตัวไหนดิ
น้ำตาเลย
ไม่อ่ะเล่ในกล้องเลย นี่ครับเนี่ยวีเบสครับผม เขาประมาณไซโลครับผม สุดยอดมาครับ กดตัวนี้ดิ เราครับผมอีกตัวนึงครับ สีเขียว ทองส้มครับผม เราครับผม วีเบสครับ ร้อนไหมตัวนี้
ใช่เหรอ
นี่ตาพี่โบ้เนี่ยเนาะ
นั่นเลย ไอ้ป้อนเนี่ยพี่ยัง
ขอตีเดียว ขอปิดรับตี ผมวีเบสสีเขียว
มาฮิตเงี้ยมาฮิต
ครับ เนี่ยจาก ไก่ได้ไหมเราครับผม ตัวนะครับ
มีกันแล้ว
ไก่ร้อนครับ โอเคครับ ติดตามชมตัวต่อไปครับผมตอนนี้ครับผม ตัวดีแต่ไรไม่รู้แล้วครับ
ตัวตีรอยไป่
ข้างล่างนี เกาบุกครับผม ปิดเลย
หยบกัดเรือ
เอามา
จนเอาไปแล้ว
เดี๋ยวนั้นนู่นวันนี้ว่าเรือจม
เรือจุ่มเลย
เออว่ามันไม่ได้โลกจุ่มเลยนะคน
จน
เออ ไม่ขึ้นกันเกียดน้ำมันจะได้ระน้ำ
แล้ว ลำนั้นแรงอีแรงกันนั่นเลย
อยากเหลืองไว้ของอีก
เรื่องดิบน้ำ มันก็แรงนั่นเลยนะ เอาเลยหน่อยต้องไปอยู่ไหนเดี๋ยว
ไปครับ
อยู่ป่าย่างยิง
มันไม่ได้อยู่ป่าย่าง
อยู่ไหน
ของกาย
อยู่ทุ่งใกล้อะ
ของเฉียวมาแล้ว นี่แหละของเฉียวเลยไปเลย
โอ้ราปูล้วนราปูล้วน
หลายเมื่อปูมา
ได้ละ โอ้นึกเบอร์มาต่างนู่น
ในหลัง
รถนี่เลยปุ่งแม่
ปิดกล้องไปไม่ต้อง
ไปเร็ว
ไม่ต้อง
เนี่ยมานี่เลยเนี่ยมานี่เลยมึงเดินรับมาเลย
ตัวนี้เรารู้จงมือ
โรงโปรเลยครับ ปลายได้นี่
ตัวนี้ได้ไหนวิ่งนะ
ปลายได้นี่
ตาก็ไหนวิ่งเลยนี่ เดี๋ยวกดได้เลย
ก็เลย
ฮัลโหล
ไปไหนปะเต้นเป็นบอกเจ
มึงตัดไปตานู้เลยมึงตัดไปตานี้เลยมัน
จะเทปกันรัดไหนฟัง นั่นแหละมาไก่ตั้งไว้ถึงนั่นแหละเมื่อกี้นะ แล้วมันจะล้านนี่ ตั้งนานไม่กล้ามาไก่ไม่ได้ มินถึงเลย โอ้ได้เด็บปลาไม่กิน มันจะทำการยืนนะ โอ้ยว่ายขึ้นไดขึ้นได นุปลาหัวลอยนุปลาเตน่ายินเลย ตุบตุบยัง ปลานี่ นุเพิ่มเพิ่นแล้ว แบบนี้ไปจากไอ้คนลุงนั่น
เราครับผม วาง ก็เลย
ไม่ว่างั้น
มันได้ไป ทำว่าตีนะ เวลาครับผม
ปลานี่กันได้แบบลงหน้าดินกันน้ำกูเป็นนี่ได้มาปลาดู
สุดยอดมากครับผม บุฟเฟ่
อาเมราปู
ตอกดำครับ
ตัวกระปุกไม่นะ
ครับผม มาครับ นี่ครับผม อันนี้จัดไปครับผม มีการตอดเล็กน้อยนะครับ ตุก นี่ครับใส่ก็ ใส่ได้ครับพอได้แกงส้มครับผมอันนี้โดนไหมกัน ราเน่านะครับ
ในตำนูนี่
ได้ทำดูดีครับผมอันนี้ โอเคครับเอาปิด นี่แล้วครับผม ดอกแดงครับไอ้ดอกดำ ข้าวหินครับ สุดยอดมากครับผม นี่ครับผมโอ้ครับผมเดี๋ยวกิน โดนครับผม ท่านผู้ชม ตัวนี้รอยครับผม เหลือเยอะนะครับผม สุดยอดครับลองไปหาซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมตัวนี้ผมจัดมาใน Shopee ครับผมตัว80 บาทครับ ลองไปหาซื้อมากันได้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมผลประกอบการวันนี้นะครับ ได้ก็ พอใจได้ครับผม มาครับมาตามคนครับ นี่ครับผู้รวมชะตากรรมครับผม แล้วก็ Hey Makie นะครับ แล้วก็สู้ครับผม ทริปนี้เป็นทริปที่ สุดยอดมากครับผม เก่าล้วนๆครับทริปนี้ผมก็ต้องก็จบทริปไปเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันไหมทริปต่อไปครับ